สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผงโซล่าเซลล์นะครับ ผมเป็นแบบ mono half cell นะครับ ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับของ INFOSAT นะครับ หรือว่าชื่อรุ่นเป็นแผงเก็บตะวันนะครับ ด้านล่างนะครับผมเป็นแผง LUXEN ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ผมได้รีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดก็สามารถกดในลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเซลล์ใกล้ๆกันเลยครับ นี่ครับผมเป็น mono half cell นะครับ สีดำสวยนะครับ ใช้งานมา เจ็ด เดือนนะครับผมตั้งแต่ช่วงปลายปี สองห้าหกหก หรือว่าปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้เป็นแผงขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แผงก็ค่อนข้างสะอาดดีนะครับ เพราะว่าเพิ่งโดนฝนไปหมาดๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดสเปคของแผงนะครับ ผมจะขึ้นเป็นกราฟิกแล้วก็แปะไว้ในละเอียดในรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเคนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบวัดแรงดันแล้วก็ทดสอบกระแสในการ short circuit ดูครับว่าจะให้แรงดันและก็ให้กระแสมาที่กี่แอมป์นะครับ ตอนนี้บ่ายโมงสามสิบห้าบ่ายโมงสี่สิบแดดค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างนะครับว่ากระแสจะจ่ายออกมาประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคไปชมกันเลยครับ โอเคครับที่เราไปดูแผงบนหลังคาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมนำมาใส่กล่องควบคุมนะครับ ใส่ไดโอดกันไฟย้อนนะครับ ไดโอดบิดนะครับ ตอนนี้ที่กล่องควบคุมนะครับของตัวแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์อยู่ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แต่ว่าพอใส่ไดโอดบิดเนี่ยมันจะทำให้แรงดันตกลงมาประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ เพื่อนๆก็บวกจาก สี่สิบสองจุดเจ็ด ไปได้เลยนะครับ ผมใส่ไว้นะครับเพื่อป้องกันนะครับ กระแสแรงดันนะครับ ตอนที่เจอแสงตอนแรกหรือที่เราเรียกกันว่า Open Circuit นะครับ ตอนที่แผงเจอแสงแวบแรกเนี่ยมันจะมีแรงดันแผงค่อนข้างสูงมากกว่าปกติประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราเสียหาย อุปกรณ์บางตัวบางชิ้นมันรับแรงดันได้ไม่เกินค่าที่ limit ไว้นะครับ ไม่อย่างนั้น capacitor อาจจะระเบิดได้นะครับ ผมก็เลยใส่ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปวัดที่ clamp meter กันนะครับ แล้วก็ทดสอบการ short circuit กระแสกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการ ลากสายลงมานะครับ แดดก็กำลังจ้าพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราวัดแรงดันของแผงกันก่อนนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงนะครับ แรงดันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แรงดันของแผงตอนนี้ สี่สิบสามจุดหนึ่งสาม บวกไปอีก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ก็ประมาณ สี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สำหรับแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็ถือว่า แรงดันค่อนข้างดีนะครับ โอเค แดดกำลังจ้า เดี๋ยวผมจะ รีบวัดกระแสให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับ จะได้ประสิทธิภาพของแผงสูงสุด เดี๋ยวจะกดค่า ล็อกค่า max ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการ short circuit นะครับ แล้วก็ ดูที่กระแสว่ากระแสไหลสูงสุดเท่าไหร่นะครับ สายมันค่อนข้างติดกันนะครับ อึ๊บ นี่ครับ ตอนนี้ เก้าจุดสามสาม แอมป์นะครับ แดดค่อนข้างจ้านะครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่มี เมฆไหลผ่านนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวลองวัดอีกครั้งหนึ่ง ป้องกันแผงเราเสียหายนะครับ ไม่แช่การ short circuit ไว้นานนะครับ นี่ครับ กระแสที่ short circuit นะครับ สูงสุด เก้าจุดสามเก้า แอมป์นะครับ ลองเทียบกับสเปคที่ผมขึ้นกราฟิกให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามีความใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหน โอเค เดี๋ยวจะลอง short circuit อีกครั้งหนึ่งนะครับ แดดจ้าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเมฆเล็กน้อยนะครับ เก้าจุดสามเก้า เดี๋ยวผมจะลอง reset ก่อนนะครับ เผื่อมันล็อกค่าเมื่อสักครู่นี้ ไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวขอถอดก่อนนะครับ อาจจะเพราะเราล็อกค่าไว้หรือเปล่าครับ เอาใหม่นะครับ โอเค แดดจ้า คล้องสาย แล้วก็ short circuit ครับ ตอนนี้ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับ ตามความเข้ม ของแดดนะครับ โอเคนะครับ ประมาณ เจ็ด ถึง เก้า แอมป์นะครับ แดดตอน บ่ายสองโมงตรง แล้วก็มี เมฆเล็กน้อยนะครับ ก็แดดไม่ค่อยจ้าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูแสงแดดนะครับ นี่ครับมีเมฆ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับมันไม่ใช่แสงอาทิตย์ กระทบกับแผงโดยตรงได้ประมาณ เก้าจุดสี่ แอมป์ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับ แผงโซล่าเซลล์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ Mono Half Cell นะครับตัวนี้เป็นของ INFOSAT นะครับน่าจะเป็นสินค้า โอ อี เอ็ม นะครับนำ อ่า นำเข้ามานะครับผลิต ที่ต่างประเทศแล้วก็ตีแบรนด์เป็นของบริษัท INFOSAT นะครับใช้ชื่อรุ่นว่าแผงเก็บตะวัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และเพื่อนๆถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าว เอ็ม DIY เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็มทำคลิปต่อๆไปด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ